สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าวนะคะ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก เวลาขณะนี้หกโมงครึ่งค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงลูกจะเข้านอนแล้วนะคะ มนุษย์แม่ก็ยังนั่งละล้าอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วเมื่อยแล้วนะคะ ก็พักเหนื่อย วันนี้เราเก็บแค่สองตะกร้าเหมือนเดิมจ้า นี่ เห็นไหม นี่จ้ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เมื่อยไปหมดเลยเข่าข้อนะคะ <laughs> เป็นคนเฒ่า <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปทำความสะอาด แพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งนะคะ บางส่วนเราก็ต้มน้ำสตรอเบอรี่เนาะ ตอนนี้มาลงแมลงเริ่มมาค่ะ ดูสิ เกาะตามหน้าตามแขนคันไปหมดเลย มีตำแยฝรั่งด้วยนะคะ ตำแยฝรั่งที่นี่มันจะมีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่เป็นของยุโรปหรือของเดนมาร์กเนี่ยมันจะเป็นใบไม่ใหญ่ค่ะ แต่สายพันธุ์อเมริกาจะใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่บางใบนี่เกือบเท่าฝ่ามือเลย อันนั้นน่ะพิษรุนแรงมาก คือแบบแค่ปลายของใบอะ บริเวณปลายใบหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งแค่ปลายใบนิดเดียวนะ จิ๊ไปที่ผิวนิดเดียวนะคะ ก็คันเป็นวันๆ หรือว่าถ้าเอามือไปจับเนี่ย เวลาคุณแม่ถ-คุณแม่น้องข้าวถอนต้นตำแยในแปลงสตรอเบอรี่นะคะ ก็ใส่ถุงมือ แต่มันเป็นถุงมือที่แบบใช้กับคนไข้ แต่เรามีคนไข้เป็นพืชนะคะ <laughs> คนไข้ของคุณแม่น้องข้าวตอนนี้ก็คือเป็นพืช คุณแม่น้องข้าวก็ทำงานเป็นพยาบาล <laughs> ต้นสตรอเบอรี่จ้า เราก็ใส่ถุงมือนั่นแหละ เพราะมันถนัดมือเนาะ ถ้าเป็นถุงมือหนาๆใหญ่ๆเนี่ย มัน มันไม่ถนัดมือเสร็จแล้ว เวลาเราจับหญ้าจับอะไรนะคะ บางทีมันก็จะรวบเอาต้นสตรอเบอรี่ที่มีช่อลูกอ่อนไว้ด้วยอย่างเงี้ย ปีที่แล้วคุณแม่น้องข้าวทำแบบนั้นนะคะ คือแบบเสียเยอะเลย ปีนี้ก็เสียเหมือนกันที่แบบรวบถอนหญ้าแล้วก็รวบ เอ่อ ช่ออ่อนของผลสตรอเบอรี่ไปด้วยนะคะ แต่ไม่เยอะเท่ากับปีที่แล้วค่ะ แปลงสตรอเบอรี่ถ้าเขามีหญ้าอยู่ในแปลงนะคะ มันทำอะไรไม่ได้นอกจากจะต้องใช้มือถอนนะคะ ประมาณนั้น <laughs> แต่ถ้า เอ่อ แปลงที่เขาทำธุรกิจเป็นสวนใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะมีความห่างระหว่างแปลงน่ะมาก ความกว้างนี่ก็คือจะเท่ากับรถตัดหญ้านะคะ วิ่งตัดชืบๆ เพราะฉะนั้นหญ้าที่จะถอนเนี่ยมันก็จะมีเฉพาะในแปลงเท่านั้น แต่ใน ในทางเดินนะไม่มี เอ่อ แปลงสตรอเบอรี่ของคุณแม่น้องข้าวเนี่ย เดี๋ยวให้หันไปอย่างนี้แล้วกันนะ นี่ เอ่อ มันเต็มไปด้วย <laughs> ไม่มีทางเดินแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้ในปีแรกเนี่ย ก็มีทางเดินอยู่ค่ะ แต่พอปีที่สองเนี่ย ต้นพันธุ์เขาก็แบบขยายพันธุ์เนาะ ไหล ไหลไปเรื่อยนะคะ จริงๆแล้วตัวไหลเราต้องตัดทิ้งเพื่อที่จะให้พลังงานอยู่ที่ราก พลังงานอยู่ที่ต้นแม่พันธุ์ แล้วปีต่อไปเนี่ย ลูกก็จะให้ผลใหญ่คงที่ แต่คุณแม่น้องข้าวไม่มีเวลานะคะ แล้วก็มันต้องก้มๆเงยๆอยู่ตลอดเวลา ช่วงไหนที่เราป่วย หรือช่วงไหนที่เราแบบสุขภาพไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็หยุดไป หรือว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ย เราก็หยุด เราก็ไม่ได้ทำใช่ไหมคะ มันก็ไหลจนแบบพื้นที่ไม่มีที่ว่างอย่างที่เห็นข้างล่างแล้วค่ะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ชาวสวนในต่างประเทศค่ะ คนไทยไกลบ้าน คนสุโขทัยในต่างแดน ทำสวนของตัวเองนะคะ วันนี้เราก็ได้สตรอเบอรี่สองตะกร้า เข้าบ้านแล้วจ้า ไป <laughs> ลาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งด้านบน แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ